อืม พอฉุย อ่ะอันนี้รุ่นสอง นะครับอันนี้เหรียญรุ่นสองพ่อฉุยวัดคงคาราม นะครับ อ่า อันนี้อันนี้รุ่นสองใช่ไหม พ่อฉุย อ่าเดี๋ยวดูรุ่นสามให้ก่อน นะครับมีรุ่นสองแล้วก็เดี๋ยวก็มีรุ่นสามให้ดู ไม่รู้รุ่นสามอยู่ไหน สวัสดีครับ อ่ะได้เห็นพ่อฉุยกันหลายๆรุ่น อ่ะอันนี้ไม่เก๊นะเดี๋ยวหาว่าหน้าแกะหน้าหน้าแปลกแล้วเก๊อีกอันนี้รุ่นสาม อันนี้รุ่นสอง เห็นไหมเหรียญมีความเก่า นะครับอ่าอันนี้ย้อนยุคนะเหรียญมีความเก่า นะเดี๋ยวจะบอกคนละหน้าเก๊อีกนะครับยกเว้นรุ่นแรกนะที่ไม่มีให้ดู อ่ะนะครับก็ไปดูกันเรื่อยๆนะครับ พ่อหัววัดกลางวังเย็น มีอะไรอีก อุบุญ นี่ อันนี้มีจาน นะครับจานเทาะ องค์ที่มีจานนี่ไม่ค่อยเจอแล้วครับอ่าบุบุญวัดกลางบางแก้ว อันนี้ที่ไหน มาแท้หรือเก๊ก่อน อ่ะอันนี้แท้หรือเก๊ก่อน อืมอันนี้แท้หรือเก๊ก่อน ดูความเก่าเป็น เนื้อก็ยังกับพระโนงอ่ะ นะครับอันนี้แท้หรือเก๊ พอหยิบมาปุ๊บเนื้อเหมือนพระโนงเลย จะลึก ใกล้เคียงกัน ถูกไหม อ่า พอแชมมาฉลองหายาก ถ้าเก่าแล้วแบบนี้คือแท้แล้วแหละ ก็ไปดูว่าศิลปะแบบนี้เป็นที่ไหน อืม ดูเก่าให้เป็นก่อน หาตังจากพระเครื่องได้แน่นอน เก่าให้เป็นอ่ะดูเก่าให้เป็นอย่างเดียวอ่ะเล่นพระได้ เพราะความเก่าคือสิ่งที่ของเก๊มันทำไม่ได้ปู่ทองวราชโยธาพิมพ์พระเจ้าห้าพระองค์ อืมแฟนเพจผมเก่งมาก อืมแท้ไหมครับ แล้วที่ไหน อ่ะแท้ไหม เรื่องราคากลางอ่ะผมไม่สามารถบอกได้หรอกครับแล้วแต่ศรัทธาของพี่แล้วกัน เฮ้ยพี่ยุทธ พี่ยุทธคิดเหมือนผมนะว่าว่าว่าบางคลาน จริงๆแต่คนเขาเล่นเป็นเป็นปู่ทองไง พี่อ่ะพี่เป็นคนแรกที่คิดเหมือนผมแล้วเป็นพ่อเงินบางคลานเนื้อเหมือนห้วยเสนเลย อืม อ่ะแท้ นะครับ ไปดูเนื้อกัน เมกะพัทที่ผมบอกว่าเป็นแล้วเป็นเลย หนึกหนึก เห็นไหมมีรอยย่น อ่ะปูบุญ อ่ะอันนี้แท้ไหม เอออันนี้แท้ไหม ใช่ไหมคิดเหมือนผมแล้วเป็นน้องเงินบางคาร นะครับ แต่เขาเล่นกันเป็นพระเจ้าห้าพงปู่ทองราชโยธาแต่เนื้อเมื่อกี้ เนื้อดินภาคกลางตอนบน อ่ะแท้หรือเก๊ โอ้ขนาดเห็นจากรูปอะ ยังตอบได้ว่าไม่แท้เลย เนี่ยแฟนเพจผมเห็นไหมคุณดูพระไปแล้ว ผมบอกเลยแฟนเพจผมเนี่ย ดูพระไปแล้วเห็นไหมอันเนี้ยสด ใหม่วาวเนี่ย ถ้าเกิดแท้เนี่ยไหม เขาจะมีความเก่าแห้ง โอ้แฟนเพจผมนี่เก่งมากครับผมต้องบอกว่า มีความสุขมากๆอ่ะอ่าจะใช้คำว่าชื่นใจได้ไหมมีความสุขมากๆนะครับ คราวนี้ก็มาถึงองค์นี้แท้ไหม อืมคราวนี้ก็มาถึงองค์นี้แท้ไหม นี่คราวนี้ก็มาถึงองค์นี้แท้ไหม ลงกล้องหน่อยอ่ะได้ อ่ะมาแท้ไหมองค์นี้ จะไม่ให้ผมชื่นใจได้ยังไงอ่ะ นะแฟนให้ผมตอบถูกหมดเลยโอ้ยอย่างนี้คุณไม่โดนหมาเก๋แล้ว คุณคุณไม่โดนพาเก๋แล้วครับผมจะบอกให้ฮะ อ่าเนอะย่นเหี่ยวแบบนี้ไม่โดนพาเก๋กันแน่นอนแล้วผมมีความสุขละเราเล่นผมได้เล่นพระกับคนที่เล่นพระเป็นนี่ผมมีความสุขแล้วครับเพื่อนๆ สุดยอดอ่ะสุดยอดอ่ะผมได้เล่นพระกับคนที่ดูพระเป็นแล้วอ่ะ มีความสุขที่สุดแล้วครับ อืมต้องอย่างนี้ดีครับเพื่อนๆ โอ้โหขอบคุณมากๆอ่ะฉะนั้นวันนี้ก็นะครับ อันนี้ นะ รอที่ไหน สุดยอดครับพี่อำนาจสุดยอดจริงๆผมไม่กลัวแล้วว่าแฟนเพจผมจะโดนพระเก๊ ดูแบบนี้แท้ได้แยกแท้เก๊ได้ภายในห้าวินี่สุดยอดแล้ว นะครับ อันนี้เป็นกลีบบัว นะหลวงพ่อโบ้ยไว้มะนาว เนื้อแดงหายาก ส่วนอันนี้เป็นลีลา อ่า เป็นลีลา เนื้อเหลือง นี่แล้วพอมาดู เนื้อของหลวงพ่อโบ้ยก็จะคล้ายๆกับ พ่อเงินบางคลานพ่ออิ่มหัวเขา เห็นไหมครับโซนเดียวกันก็ ดูเก่าเป็นแล้วก็เล่นพระได้ อ่ะพร้อมกันยังเพื่อนๆ หยิบอันนี้มาดูองค์นี้ได้ กระดูกประภามณฑลปู่สุขได้ นะครับ กล่องสุ่ม ก็ <laughs> ต้องบอกว่าวันนี้พระเครื่องผมแบบ เยอะมากวันนี้ นี่ นะครับ นี่ก็คือปิดตาหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับเนื้อดินใช่ก็คือเป็นการหล่อของภาคกลางตอนบน เนื้อก็จะประมาณกับปู่ดีบ้านยางอ่ะ ใบลาน นะครับอันนี้ก็เป็นพระปิดตา เขาเรียกปิดตาเจ้าเงาะ นี่หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ก็เดี๋ยวให้ผมมีเวลาก่อนไม่ใช่ปัญหาแล้วครับขอ ขอเวลาให้ผมสักนิดนะ พร้อมยังเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้ว ไป นะครับ อืมพอว่างว่ากำแพงแสนพระปิดตา อ่ะได้ที่ละนะครับ เดี๋ยวผมคัดพระปิดตาพระว่างให้ก่อน นี่พระปิดตาแบบนี้ เรียกลาภเรียกลาภ เอาหาของดีให้แฟนเพจผมใช้กันก่อน เห็นไหมครับพระปิดตาเนี่ย แท้จะไม่เท่ากันหรอกครับ อ่ะ พระปิดตา เรียกลาภ หลวงพ่อว่างวัดกำแพงแสนอ่ะนี่วันนี้คุยเรื่องพระปิดตากัน นะครับ เวลาที่ผมศรัทธาอะไรเวลาผมซื้อผมซื้อเยอะอยู่แล้ว นะครับพระดีเนี่ยผมซื้อเยอะอยู่แล้ว แล้วพอเวลาซื้อมาแล้วทำงานวิจัยอะไรเสร็จปุ๊บ ผมก็จะเอามาให้แฟนเพจผมได้ใช้กันผมชอบให้แฟนเพจผม นะ ได้ใช้ของดีราคาจับต้องได้ นะครับยิ่งเห็น นี่ยิ่งเห็นของบางอย่างแพง อ่าแต่ไม่ดี นะกลับถูกแต่ดีกว่าผมก็ยิ่งต้องนำมาให้แฟนเพจผม ใครรู้มั้งครับว่าพ่อหว่างวัดกำแพงแสนเป็นใคร อ่ะใครรู้บ้างว่าหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนเป็นใคร หลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสน นะฮะสร้างเหรียญรุ่นแรกนะตั้งแต่ปีสองสี่แปดกว่า นะครับเป็นเจ้าคณะแขวงกำแพงแสนต่อจากหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก อ่านะครับต่อจากหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก นะครับเป็นอาจารย์หลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสน แล้วก็เป็นอาจารย์ของพระเกจิอีกหลายรูป นะครับ อ่าในโซนนครปฐมติดต่อกับสุพรรณบุรี ใช่ครับ ดูนี่ฮะซึ่งเนื้อของปิดตาหลวงพ่อวาง จะเนื้อเดียวกับปิดตาปู่จันทร์บ้านยางอ่ะ อ่ะใครที่เคยเห็นปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยาง เนื้อเนี้ย อ่าใครที่เคยเห็นปิดตาหลวงปู่จันทร์วัดบ้านยางก็เนื้อเนี่ย นะฮะ ฉะนั้นวันนี้ ถ้าผมจะบอกว่า มีเงินอยู่ไม่มาก แต่อยากจะได้วัตถุมงคลที่แขวนแล้ว มีพลังวิเศษ นะทำให้ชีวิตดีขึ้น นะทำให้ชีวิตดีขึ้นเวลาเราอยากรวยเนี่ย เราต้องเดินทางไปขอพรพระ นะหยอดตู้เติมน้ำมัน นะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเอาวัตถุมงคลมาบูชากัน แต่ผมบอกว่ายังมีพระปิดตาเรียกทรัพย์ได้จริง ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้จริง เป็นพระเกจิยุคเก่าและเป็นอาจารย์ของพระเกจิยุคปัจจุบัน ซึ่งราคาของ นะครับพระลูกศิษย์ของท่านเนี่ยก็เป็นแสนเป็นล้าน แต่ระดับตำรับตำราชั้นครู นะนะ นะครับอันนี้เป็นเลขหนึ่งครับเป็นขวัญ อันนี้เป็นโค้ดเลขหนึ่งเลขหนึ่งไทย นี่แหละครับฉะนั้นผมจึงบอกว่าเนี่ย แขวนแล้ว นะ จะเรียกโชคเรียกลาภได้จริง ผมบอกเลยว่าได้จริงเพราะพระเกจิสมัยก่อนทำวัตถุมงคลได้ไม่ง่าย ต้องเรียนจบแล้วจึงจะทำไม่งั้นเข้าตัวดินขุยปู อ่าก็คือดินขุยปูเนี่ย นะครับเป็นดินอาถรรพ์ที่เอามาทำวัตถุมงคลกัน ผมไม่รู้มีกี่องค์นะ ใช้ไม่ดีเอามาคืน อ่าปิดตาหลวงพ่อวางวัดกำแพงแสน พอเวลาคุณไป search Google ประวัติพ่อวาง แล้วคุณจะรู้ ถ้าท่านไม่แน่จริง นะเหรียญรุ่นแรกไม่เป็นแสนเหรียญนาคปกไม่เป็นแสนครับ นะแล้วปิดตาเรียกลาภของท่านจะเข้มขลังขนาดไหนเข้มขลังแน่นอนครับ นะ องค์ละ นะครับ สองพัน บาท นะใครเอาพิมพ์ปิดไปมีเท่าที่เห็นนะครับ ในขณะที่ปู่จันทร์ องค์ละสามหมื่น สี่หมื่น นะและปิดตาหลวงพ่อวางเนี่ยไม่ค่อยเจอด้วย นะครับองค์ละ สองพัน บาทใครเอาพิมพ์ปิดไปมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าองค์เท่านั้น นะครับใครที่ยังไม่มีพระแขวนเอาไปแขวนเลย ถ้าเช่าแค่ใช้ ไม่ต้องไปเช่าเยอะเช่าองค์เดียวแล้วลองแขวนดูใช้ไม่ดีเอามาคืน นะครับนี่เป็นพระปิดตาที่ผม นะ บอกได้แค่ว่าจาก พิมพ์นะ เนี่ยที่เป็นพิมพ์นั่งสมาธิปิดตาเนี่ยเขาเรียกว่าปิดตาเรียกลาภ นะ หยิบเนื้อมาส่องดูอันนี้ได้ก็ดูปิดตาบัญญางได้อะ เนี่ยผมบอกเลยดูอันนี้ได้ก็ดูปิดตาบัญญางได้อะครับ อ่ะ ฉะนั้นแล้วใส่ไข่ปลาก่อน นะครับหลังไข่ปลา นะ ก็ปิดตาปู่เทียนเนี่ย จึงแพงไง คล้ายปิดตานกกระจิบปู่เทียนอ่ะปิดตาปู่เทียนจึงแพง นะครับอ่ะผมเก็บก่อนนะ นะผมเก็บก่อนนะ อ้าว นะเดี๋ยวให้เท่าไหร่เท่านั้นเพราะเหลือเท่าไหร่ผมก็เก็บอยู่แล้วครับ